ไปครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับผม สิพาเข้าป่าหาเห็ดนะครับผม นะครับ เข้ามาหาเห็ดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศอบอ้าวอีกแล้วนะครับผม บรรยากาศอบอ้าว ฮ้อนๆนะครับผม ต้องเข้ามาพิสูจน์ต้องเข้ามาหาเห็ดเบิ่งครับผมว่า สิออกอีกบ่นะครับผม เห็ดก็ออกซุมื้อนะครับผม ถ้าเว้าถึงก็ออกซุมื้อนะครับเห็ดเห็ดละโงกนะครับผม นะครับ เพราะว่าเป็นป่าเห็ดละโงกนะครับจั่งใดก็ต้องออกนะครับ เห็ดระโงกนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเห็ดไปนำกันครับผม กำลังออกนะครับผม กำลังแตกน่าจะเป็นเห็ดเขาไข่นะครับผม เป็นดอกกำลังตุ้มๆนะครับกำลังแตกออกนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกก่อนนะครับผมมีอีกบ่ นี่ครับผม ดอกสวยๆเลยครับผม นี่ครับ กำลังออกนะครับ แดดกำลังออก เห็ดกำลังแตกนะครับผมเดี๋ยวไปหาเบิ่งกันต่อครับผม เห็ดระโงกครับผม ออกเรียบร้อย นี่ครับ เป็นดอกมันดอกอันหนึ่งหน่อยๆเนาะ นี่ครับผมเห็ดระโงกครับผม นี่ครับเจออีกแล้วครับผม กำลังออกนะครับผมมันกำลังแตกโผล่ออกจากดินนะครับผมเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งนะครับ กำลังงัดดินขึ้นมาเลยนะครับผม นี่ครับผมเป็น เป็นเห็ดแบบ นี่ครับกำลังโผล่ออกจากดินเลยนะครับนี่ นี่ครับ กำลังงัดดินกำลังแตกออกนะครับผม นี่ครับผม กำลังโผล่ขึ้นจากดินนะครับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ได้ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่นะครับผมให้เพื่อนๆเห็นแหน่บ่เห็นแหน่นะครับหลังจากที่ว่าไปหาเห็ดนะครับผม ก็ได้บ่หลายนะครับผม นี่นะครับได้บ่ค่อยหลายนะครับเป็นเห็ด เข้ามาแป๊บเดียวนะครับ อืมครับ เป็นเข้ามาแป๊บเดียววันนึงเข้ามาวันนึงนี่นะครับผม ก็ได้เห็ดบ่หลายนะครับผม นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา เบิ่งคลิปนะครับเข้ามารับชมคลิปนะครับผมนะครับเพื่อนๆคนใดนะครับที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการสร้างคลิปครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพาเพื่อนๆเข้ามาหาเห็ดนะครับขอบคุณนะครับและสวัสดีครับผม